สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษานกนะครับผม วันนี้นะครับ ก็เอาสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับผมมาฝากนะมีประโยชน์ต่อนกกรงหัวจุกมากนะครับผม ให้เพื่อนๆไปหามาปลูกไว้นะครับผมตามหลังบ้านก็ได้หน้าบ้านหลังบ้าน ได้หมดนะ การที่เรามีสมุนไพรที่ดีนะครับผมจะช่วยให้นกเรานะ สุขภาพแข็งแรง เพื่อนไปนำมาหาไว้นะครับมาหาปลูกไว้ สมุนไพรตัวนี้ก็คือ ฟ้าทลายโจรนั่นเองนะครับผม เป็นสมุนไพรที่ดีต่อนกนะครับผมและช่วงนี้อยู่ในช่วงสมุนไพรไทยนะครับผมรักษา นกเราให้แข็งแรงถ้าเลี้ยงนกก็ควรมีสมุนไพรแบบนี้ไว้ ในครอบครองนะครับผมมาฟังสรรพคุณของ ฟ้าทลายโจรกันนะครับผม เทาหลายอาการนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น แก้ไอ แก้เจ็บคออาการไข้นะครับผม ฟ้าทลายโจรยังรักษาได้ไปถึงไข้หวัดใหญ่นะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะ มันช่วยแก้ไอ ช่วยแก้ ใช่ไหม มันสำคัญต่อนกมากนะครับผม ในการใช้นะครับผมให้เพื่อนๆนะนำมาบดให้ละเอียดนะครับผมทิ่มทิ่มทิ่มเอาแต่น้ำนะครับผมคั้นเอาแต่น้ำ ไปให้นกกินนะครับผม เอาไปใส่ในจอกน้ำของนกกรงหัวจุกเราที่กินอยู่ทุกวันนั่นนี่แหละครับผม จะทำให้นกสุขภาพแข็งแรงนะมันแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับผมโดยเฉพาะนกกรงหัวจุกมันเป็นสัตว์ที่ใช้เสียงเยอะเห็นไหมมันต้องเรียนเสียงความจำต้องดีใช่ไหม สมุนไพรฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณ ที่ดีเยอะมากนะครับผมก็เลยให้เพื่อนๆเอามาใช้นะ ในนกนะครับผมนกจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้แนะนำไปเป็นบอระเพ็ดนะสรรพคุณบอระเพ็ด ดีมากนะตั้งแต่ผลใบก้าน ยันไปถึงรากนะครับผม ก็นำมาใช้กับ คนและนกได้นะครับผม เป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับผมมันมีสรรพคุณที่ดีมาก โดยในเฉพาะตัวนกนะครับผม ฟ้าทลายโจรนี่ นกใช้เสียงเยอะนะครับผมมันจะเจ็บคอใช่ไหมมันจะออกอาการเหมือนไอมันเจ็บคอเราเอามาใช้ให้นกจะกระชุ่มกระชวยนะครับผมนกจะกลับมา แข็งแรงนะครับผม มันเป็นยาที่ดีมากเลยเอามา แนะนำให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันนะครับผม <coughs> เป็นยาอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ เพื่อนๆชาวนกกรงก็ใช้กันมานานเลยนะครับผมแต่ว่าจะเป็นคนรุ่นก่อนๆนะครับผมที่รู้นะ คนเพิ่งเล่นใหม่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปทดลองนะครับผม ก็คือมาบอกให้แบบสรุปแบบสั้นๆนะครับผมก็เอาแบบได้ใจความนะเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้แบบตรงประเด็น แล้วมาฟังกันต่อนะครับผม ไม่ว่านกมันเครียดนกมันตัวร้อนนะครับผมสรรพคุณของฟ้าทลายโจรแก้ได้หมดเลยนะครับผม มันจะทำให้นกจาก เครียดซึมเศร้าอยู่ในกรงแคบๆใช่ไหม เมื่อได้รับสารของฟ้าทลายโจรนะมันมีตัวที่ไปทำให้ผ่อนคลายนะครับผม นกเพื่อนๆจะไม่เครียดนะครับผม แล้วก็ จะเห็นว่านกกรงหัวจุกมันจะมีน้ำลายเหนียวๆนะครับผมในคอนะ ตัวฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณในการละลายนะครับผมละลายตัวน้ำลาย ที่เหนียวๆนะครับผม ละลายให้ คอเขาโล่งนะครับผมมันจะมีสารตัวที่ไปจับ น้ำลายเหนียวน้ำลายบูดน้ำลายที่ค้างอยู่ทั้งหมดนะครับผมทำให้กล่องเสียงของนกมันใส มันก้องกังวาน เพราะว่ามันจะเคลียร์พวกน้ำลายพวกที่เป็น แบคทีเรียในช่องปากนะครับผมมันเคลียร์หมดเลยนะ สรรพคุณดีมากนะเพื่อนๆจำไม่ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะนกจะไข้ร้อนในมันแก้ได้นะครับผมสมุนไพรไทยดีมากนะครับผมวันนี้ก็เสนอเป็นตัวที่2นะครับผมตัวที่1ก็บอกกันไปแล้วนะครับผมตัวที่1เป็นบอระเพ็ดนะตัวที่2ก็เป็นฟ้าทลายโจรนะครับผม ก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้รู้นะครับผม เพราะว่ามันเคลียร์ช่องปากให้นกไงนกก็เลยได้แข็งแรง นกเป็นสัตว์ที่ว่าเอามาประชันเสียงใช้เสียงนะครับผมแต่เพื่อนๆคิดดูถ้าลำคอมันมีเสลดมันมีเสมหะ พวกนี้สำหรับคนยังแก้ไอได้เลยนะครับผมฟ้าทลายโจรนะเขาเอามาแก้โควิด-19 ยังได้เลยนะครับผมเป็นสมุนไพรที่ดี ไปหามาปลูกไว้ได้นะครับผมไปหามาปลูกไว้ใกล้ๆบ้านได้เลยนะครับผมดีแน่นอนนะครับผมและเพื่อนๆจะได้ใช้นะ สารตัวหนึ่งนะครับผมสารที่ช่วยลดอาการอักเสบของนกนะครับผม เหมือนร่างกายมัน มีสารที่ดีอยู่ในร่างกายนะครับผมแต่นกมันกินไปนะ อักเสบตรงไหนมันจะไปยับยั้งการก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายนะมันต่อต้านนะครับผม มันมีสารต่อต้านนะครับผมมันแก้อักเสบพูดง่ายๆก็คือเหมือนมียาแก้อักเสบในตัวนะครับผมทำให้ ได้อาหารในข้อดีของด้านนี้ของฟ้าทลายโจรนะครับผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันดูนะครับผม นะมันช่วยในการขับน้ำลายนะครับผม ขับน้ำลายขับเสมหะออกมาจนหมดนะแล้วก็จะทำให้เรา ชุ่มคอ มันจะทำให้นกเราชุ่มคอนะครับผมและนกจะกระชุ่มกระชวยนะครับผมนกจากแข็งแรงนะจากสมุนไพรชนิดนี้คือมีแต่สารที่ช่วยให้ร่างกาย ของนกกลับมาแข็งแรงเลยนะครับผมเคลียร์ของไม่ดีออกนะครับผมเป็นตัวที่ดีมากนะครับผมตัวหนึ่งนะผมยกให้เป็นต้นๆของนกเลยนะครับผมสมุนไพรชนิดนี้นะ ช่วยรักษานกที่เป็นระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับผม ฟ้าทะลายโจรมีหลายสารนะครับผมที่จะช่วยไป ยับยั้งนะครับผมขนาดนกที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจนะเพื่อนๆเอาไปให้กินได้เลยนะครับผม ดีมากนะระบบขับเดินระบบทางเดินหายใจยังไงเลยนะครับผม พวกเกี่ยวกับพวกหอบพวกอะไรพวกนี้มันแก้ได้นะให้เพื่อนๆนำเลยเอาไปใช้นะครับผมมีประโยชน์อย่างมากนะครับผมก็คือตัวฟ้าทะลายโจรเองนะครับผม สมุนไพรไทยดูง่ายๆแต่มันแก้ได้หลายอย่างนะครับผม และถ้าช่วงหน้าเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าถ้าผม มีความรู้ใหม่ๆมาลงก็ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วใช่ไหมมันสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับผม เหมือนนกจะเป็นไข้มันจะสร้าง ภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับผมมากำจัด เซลล์ จุดอ่อนนะครับผมทำให้นกเราร่างกายแข็งแรงนะ ที่ผมสรรพคุณเยอะมากนะครับผมฟ้าทลายโจรนี่คือ เยอะจริงๆเยอะมากๆนะครับ ที่ตรงพูดนะครับผมมันช่วยให้เจริญอาหารนะ จุดนี้ดีมากนะครับผมเจริญอาหารทำให้นกกินได้นกกินเยอะนกแข็งแรง แล้วไปออกกรงบินเพื่อนๆคิดดูแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับผม ทำให้พร้อมนะครับผมมันเคลียร์พวกระบบช่องปากลงไปในคอนะเคลียร์นะครับผมเป็นการเคลียร์นะ วันนี้นะครับผมเป็นคลิปฟ้าทลายโจรนะอยู่ในช่วงกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะ ธรรมะรักษาใจ สมุนไพรไทยรักษานกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าคลิป มีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นสมุนไพรตัวไหนก็ติดตามกันได้นะครับผมสวัสดีครับ